มาขยับมากินโลด สวัสดีค่ะ พี่น้อง เขามาพบกับช่องสาวอรัญพาแซ่บเหมือนเดิมเนาะคะพี่น้องคะสาวอรัญสิพาพี่พาน้องมากินข้าวพี่น้องคะแสงข้าวบ่พี่น้องคะ ปิดประตูทั้งนั้น ปิดประตูบ้านอย่าแสงข้าวพี่น้อง ต้มยำพี่น้องต้มยำไก่ ต้มยำไก่น้ำข้นพี่น้องคะพ่อ ก็สำหรับชมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังแรงใจกับช่องสาวอรัญพาแซ่บด้วยนะคะพี่น้องคะและฝากกดติดตามช่องสาวอรัญพาแซ่บด้วยนะคะพี่น้องเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะพี่น้องคะ มาเด้อจ้ะพี่น้องคะมาแซ่บๆนัวๆนำกันจ้ะบรรยากาศก็ครึ้มๆพี่น้องคะ นัวค่ะพี่น้อง น้ำจิ้ม ใส่เข้าไปพี่น้อง คนคนคนให้เข้ากันพี่น้องค่ะโอ้ยแซ่บแฮง บรรยากาศก็ครึมๆลมก็พัด วีวีวีอยู่นี่แหละพี่น้องค่ะปานหน้าหนาว พัดตึงตึงตึงอยู่นี่แหละพี่น้อง ลมก็แรง ต้มยำ กินกับพี่ป๋องเหมือนเดิมคือเก่าละพี่น้องค่ะ ขึ้นหรือเปล่าคะ ค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็สาวอรัญก็อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะ สาวอรัญก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณในการรับชมค่ะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ พี่น้องคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ พี่น้องคะ ขอบคุณในการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีแล้วบ่เข้ากล้อง คือบ่ปลดตัวกลาง